ภังคญาณก็คือเมื่อญาณของเราเนี่ยแก่กล้าขึ้นเรื่อยๆที่เราเห็นเกิดดับเกิดดับเนี่ย ยิ่งทำเนี่ยจากเห็นเกิดดับช้าๆมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนกระทั่งเราเนี่ยรับได้แต่ดับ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 ตอนนี้ตั้งแต่ภังคญาณขึ้นไปเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปรมัตถ์ล้วนๆเลยคนที่ทำเนี่ยจะรับรู้ได้แต่ว่ามันมีแต่การดับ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 นึกถึงนามก็ดับรูปก็ดับแล้วก็รับรู้ได้เหมือนกับมีวิปัสสนาญาณนะถึงเรียกได้ว่าเป็นภังคญาณตอนนี้ไอ้รูปกลาปที่เป็นเม็ดๆที่เราเคยเห็นจากด้วยการทำธาตุกรรมฐาน หมดแล้วเหลือแต่อาการดับดับดับของดินน้ำลมไฟอาการดับดับดับของจิตของเราเนี่ยเราก็จะรับรู้เนี่ยแล้วก็เราจะเห็นความน่ากลัวของการเกิดดับที่มันปรากฏในญาณปัญญาของเราแล้วเราก็ทำต่อไปเนี่ยแล้วเราก็ทำต่อไปเนี่ยเราได้พยญาณคือความน่ากลัวนิพพิทาญาณก็คือเบื่อหน่าย มุจจิตุกรรมตายานเนี่ยก็คืออยากจะออกไม่อยากจะมีขันธ์ห้าอีกแล้ว นะงั้นตัวเนี้ยถ้าใครทำตัวเนี้ยสังเวคะมันจะแรงมาก มันจะแรงกว่าตอนที่เราเห็นบัญญัติตอนที่เราเห็นความแก่เจ็บตายเห็นปัญหาเหมือนกับว่าเราจะต้องมาเผชิญกับโลกนี้อยู่บ่อยๆไม่ปลอดภัยจากสังสารวัฏอันนั้นมันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกสังเวคะในระดับหนึ่งที่เราเห็นภัยของต้องมาเกิดแก่เจ็บตายจะต้องมาผิดหวังพลัดพรากแต่ตอนนี้มันเห็นภัยลึกไปกว่านั้น ก็เห็นทางด้วยงั้นเราก็เลยอยากจะออก เราก็จะพัฒนาไปสู่ปฏิสังขาญาณเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ย พยายามที่จะทำไม่เลิกนะ แล้วก็จะอยู่แต่สมถะและวิปัสสนาตั้งใจจะทำงานนี้เท่านั้นเพื่อให้ได้อริยะแล้วเราก็จะมาถึงอะไรอนุโลมญาณโคตภูญาณนะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นปหานปริญญาในระดับภังคญาณขึ้นไปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยวิปัสสนาญาณของเราตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่าโลกียมรรคเราสามารถประหารกิเลสได้แล้วแต่เป็นตทังคประหารตัวนี้มันเป็นการสะสมวิปัสสนาญาณให้เราสุกงอมถ้าเกิดเราเนี่ย สมดุลอินทรีย์แล้วก็อยู่ในที่ที่สัปปายะอย่างเช่นอากาศดีอาหารดีนะแล้วก็มี ธรรมะสัปปายะมีบุคคลสัปปายะเนี่ยแล้วเราก็ปรับสมดุลแล้วก็บุญบารมีของเราเนี่ยบุญต่างๆที่เราทานมาดีทำศีลมาดีเนี่ยมาส่งผลให้ทุกอย่างสัปปายะหมดเลยแล้วตอนนี้เรามีปัญญามากพอพละของเราเนี่ยทั้งศรัทธาของเราก็มีความแกล้วกล้ามาอยู่แล้วนะตัววิริยะก็ประคับประคองอยู่แต่ในเรื่องของการที่เราเนี่ยเป็นสมถะวิปัสสนามีแต่สติระลึกรู้อยู่สมาธิก็ตั้งมั่นจดจ่ออยู่กับนามรูปที่เกิดดับเหนื่อยหน่อยก็พักในสมาธินะปัญญาเราก็เห็นความเป็นจริงแล้วว่ามันมีแต่นามรูปที่เกิดดับเดินไปไหนก็เห็นแต่สิ่งอย่างเงี้ยนั่งหลับตาก็เห็นแต่นามรูปที่เกิดดับเนี่ยแล้วก็ยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์เนี่ยไม่ถึงมรรคผลไม่เลิกถ้าเราไม่หยุดเป็นเพียงแค่ อยากจะไปบรรลุต่อหน้าพระพุทธเจ้าอยากจะเป็นมหาสาวกอัครมหาสาวกอยากจะเป็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้าเราก็จะหยุดอยู่แค่สังขารุเบกขาญาณในขณะนี้แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยไม่อยากจะเป็นแค่สาวกปกติสาวกเนี่ย ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วก็ไม่หยุดเนี่ยเราก็จะเป็นเหตุให้เราเนี่ยสามารถ เห็นนิพพานเราก็จะเป็นพระอริย บุคคลขั้นที่หนึ่งก็คือเป็นพระโสดาบันแล้วเรายังปฏิบัติต่อไปอีกนะในบัลลังก์นั้นเราไม่หยุดอยู่แค่นั้นในรูปแบบเดียวกันเนี่ยก็ยกเอานามรูปขึ้นสู่ไตรลักษณ์ไม่มีวิธีการอื่นเลยในการยกระดับขึ้นขั้นที่สองเป็นพระสกทาคามีเราก็ยังมองนามรูปในความเป็นนามรูปและเหตุของเขาเนี่ยลงสู่ไตรลักษณ์ทั้งภายในภายนอกถ้าเราเนี่ยมีบุญบารมีดีแล้วก็ต่อไปเป็นพระสกทาคามีได้ถ้าเกิดเราอยากจะหยุดพักอยากจะมาชื่นชมหรืออยากจะมาอยู่ในโลกนี้7ครั้งก็หยุดอยู่แค่พระโสดาบันนะถ้าอยู่แค่โสดาบัน ก็ถือว่าปลอดภัยนะหรือจะเป็นพระสกทาคามีก็กลับมาได้ในโลกนี้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้หรือถ้าเกิดเราเนี่ยไม่เอาแล้วนะอยากจะ ขึ้นไปปฏิบัติต่อที่สุทธาวาสเราก็จะต้องเป็นพระอนาคามีนะงั้นเราก็ปฏิบัติต่อก็ด้วยวิธีการเนี่ยเราก็ปฏิบัติยก จิตของเราเนี่ย ที่เห็นนามรูปของเราเนี่ยเป็นอารมณ์แล้วก็ยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์ก็จะเป็นเหตุให้เราเนี่ยได้เป็นพระอนาคามีจนถึงที่สุดเป็นพระอรหันต์ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยสามารถเดินตามทางนี้นะจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งทุกข์นะเป็นพระอริยเจ้าจนกระทั่งถึงเป็นพระอรหันต์ในภพชาตินี้กันทุกคนทุกๆท่านเทอญ